สดตรงไปที่ผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเราคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญนะครับสวัสดีครับปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
ปุ๋ยรอช้อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย รอช้อนอยู่หรือเปล่าเนี่ยเห็นหุ้นลงเยอะๆเนี่ย
<laughs> ไม่กล้าค่ะไม่กล้าไม่กล้าค่ะตอนนี้
คนนี้เขา VI นะครับ
ค่ะ
ปุ๋ยครับเรื่องของสภาพัฒน์เมื่อเช้าตัวเลขเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็เป็นการแถลงภาวะสังคมนะคะไตรมาส 4 แล้วก็ปี 59 ตัวที่น่าสนใจเนี่ยมันมีอยู่2ตัวด้วยกันนะคะก็คือตัวของหนี้ครัวเรือน
ครับ อืม
แล้วก็การจ้างงาน
อืม
มาดูทีละตัวดีกว่าเริ่มจากเรื่องของหนี้ครัวเรือนก่อนปรากฏว่าตัวเลขที่มันออกมาเนี่ยนะคะไตรมาสที่4เนี่ยปรากฏว่าเป็นตัวเลขที่ชะลอตัวลงต่อเนื่องนะคะอย่างไตรมาสที่4เนี่ยมันมีการขยายตัว
ครับ
4.9% ส่วนไตรมาสที่3ขยายตัว 4.1 สรุปแล้วปี 59 เนี่ยนะคะมีการขยายตัวไตรมาสที่ 1 4.7 ไตรมาสที่ 2 4.3 คืออยู่ประมาณ
ครับ
4 เอาอย่างนี้ทั้งปีเนี่ยประมาณ 4 ถ้าหากว่าถามเทียบกันไปตั้งแต่ปี
ครับ
56 เนี่ยถือว่าตอนนี้หนี้ทุกครัวเรือนเนี่ยสถานการณ์มันชะลอตัวลงปี 56 เพิ่มถึง
อืม
11% ปี
ครับ
57 เพิ่ม 6.6 ปี 58 เพิ่ม 5.2 แล้วมาปีนี้เห็นไหมคะเพิ่ม
ครับ
4% ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้น
อ่า
ทีนี้ภาพรวมๆทั้งปีเนี่ยมันก็ทำให้ GDP มันอยู่ในสัดส่วนประมาณ 81% ของ GDP สำหรับหนี้ครัวเรือนถามว่า
ครับ
81% เนี่ยน่ากลัวไหม
อืม
ก็สอบถามไปที่คุณสุรพลโอภาสเสถียรเครดิตบูโรบอกว่ายังไม่อันตรายถ้ายังไม่ถึงระดับ
ครับ อ่า
85%
อืม
นะคะอันนี้คือหนี้ครัวเรือนแล้วถามว่าแล้วสัญญาณปี
ครับ
60 นี่ล่ะสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างก็บอกว่าสัญญาณเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าการมีรายได้เพิ่มของประชากรหนี้รถยนต์ผ่อนหมด
อ่า ครับ
หนี้ใหม่แทบจะไม่เพิ่มหรือเพิ่มน้อยมากแล้วก็
อืม ครับ
หนี้ครัวเรือนที่มีการกู้ฉุกเฉินจะมีความเป็นธรรมมากขึ้น
อืม
จากมาตรการการที่จะมีการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบของรัฐบาลเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าสถานการณ์เรื่องของหนี้น่าจะดีขึ้นตัวนี้น่าจะสบายใจได้ส่วนอีกตัวหนึ่งเรื่องของการจ้างงานเป็นยังไง
อ่า ครับ อ่า
การจ้างงานต้องมาดูค่ะว่าไตรมาส 4เนี่ยตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าการว่างงานนะอยู่ที่ 0.97% เฉพาะไตรมาส
อืม ครับ
4และรวมๆทั้งปีล่ะเขาบอกทั้งปีเนี่ยการว่างงานอยู่ที่ประมาณ 1% 1% เราก็ดูอุ๊ยมันไม่เยอะนะ
อ่า ดูว่ามันต่ำ
ใช่มันไม่เยอะแต่ตัวนี้ล่ะค่ะมันสวนทางบอกว่าไม่เยอะแต่ว่าแนวโน้มมันเพิ่มต่อเนื่อง
ครับ อืม
เพิ่มต่อเนื่องยังไงเทียบกันปี 56 0.8% 57 0.9 58 ก็
ครับ อ่า ครับ
0.9 มา 59 1%
อืม
และเฉพาะปี 60 เนี่ยเฉพาะเดือนมกราเนี่ยมันไป 1.2 แล้วค่ะสำหรับเรื่องของการว่างงานนะคะก็เลยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ย
ครับ อ่า
มันน่ากลัวไหมแล้วที่สำคัญก็คือปีนี้ปี
ครับ
60 เนี่ยคาดว่าจะมีผู้จบการศึกษาใหม่ออกมาอีกประมาณ 550,000 คน
เด็กจบใหม่
ใช่มันก็จะมาบวกกับไอ้ที่ว่างงานอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์น่ากลัวไหมอันนี้สภาพัฒน์ก็บอกเมื่อดูจาก GDP ที่คาดว่าจะขยายตัว 3-4% ปีนี้การลงทุนของเอกชนที่จะเพิ่มขึ้นส่งออกขยายตัวก็น่าจะดูดซับพวก
ครับ
การว่างงานพวกนี้ลงไปได้ค่ะพี่ยุทธ
เดี๋ยวตามดูกันแล้วกันนะครับเรื่องตัวเลขการว่างงานนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
เอาละครับไปดูเรื่องสุดท้ายเรื่องเกี่ยวกับนะภาษีการหักลดหย่อนภาษีสำหรับนิติบุคคลที่จ้างผู้สูงอายุเนี่ยอันนี้ชัดเจนแค่ไหนแล้วครับปุ๋ยครับ
ค่ะก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะเป็นการเผยแพร่พระราชกฤษฎีกาเรื่องของการลดหย่อนภาษีเงินได้ให้กับบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะ
ครับ
ที่มีการรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเข้าทำงาน
ครับ
อันนี้คุณประสงค์พูนธเนศอธิบดีกรมสรรพากรก็ชี้แจงว่าอันนี้กรมสรรพากรเขาจะอนุญาตให้บริษัทเอกชนนะคะสามารถนำค่าจ้างผู้สูงอายุมาหักลดหย่อน จากค่าใช้จ่ายของบริษัทได้2
ครับ
เท่า
อืม
แต่ไม่เกิน 30,000 บาท
อืมครับ
ก็อันนี้เป็นการ รองรับสังคมผู้สูงอายุแล้วก็ช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะ
อ่า
ทำงานต่อได้นะคะถามว่าแล้วในส่วนของผู้สูงอายุล่ะ
ครับ
จะมีภาระภาษีเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่า
อืมอืมอืม
มีรายได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
ท่านอธิบดีกรมสรรพากรก็ชี้แจงอย่างนี้ค่ะบอกว่าถ้าหากว่าดูตามเกณฑ์โครงสร้างภาษีใหม่ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ย
อืมอืม
ถ้าหากว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีรายได้ต่อเดือนไม่เกิน 26,000 บาท
ครับ
นะคะก็ไม่ต้องเสียภาษีค่ะ
ถ้ามีรายได้ไม่เกิน 26,000 บาทสำหรับอายุเกิน 60 แล้ว
ใช่ใช่
ยังหางานทำเพิ่มได้เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เอาละครับเป็นข่าวดีเลยนะครับวันนี้รบกวนสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับปุ๋ยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญผู้สื่อข่าวคนเก่งผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการวิทยุ Money Shot ของเรานะครับอย่าลืมครับคุณผู้ฟังครับเข้าไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus วันนี้มีคำถามลุ้นกันทั้งสิ้น8รางวัลลุ้นกันทั้งสิ้น8รางวัลประจำวันนี้ด้วยคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com